ครับสวัสดีตอนเช้าวันที่ 11 สิงหาคม 2565เลยครับ สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101 และสวัสดีแฟนเพจ Facebook ของงัวมูลนิเมียสี Uc พระโคซิ่ง101ของเฮาด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็มีงัวลูกผสมบรามันครับ นี่ครับ มีอยู่5ตัวครับพี่น้อง น้ำดีๆครับกินเก่งครับ หนังหนาๆครับ อายุเพิ่นก็สิประมาณ6 เดือน 6 เดือนถึง 11 เดือนนะครับตัวนี้ประมาณ 11 12 เดือนครับตัวนี้ส้นขวบเชียงๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ กินเก่งครับ มีตัวแม่อยู่4ตัวตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ครับ วันนี้มาเมืองเรื่องราคาเลยครับ ราคานี่ยกหาตัวคิด 75,000 ครับ 75,000 ส่งฟรีบ่เกิน150 กิโลเมตรครับ 75,000 ต่อรองหน่อยนิดน้อยครับ นี่ครับ ถ้าแยกตัวแม่นี่ ตัวนี้ 15,500 ครับ ตัวนี้ 15,500 ตัวนี้ 16,500 นะครับตัวใหญ่ครับ 16,500 ครับ นี่ครับมาเมืองตัวเหลือง ตัวเหลืองนี่ก็ 15,500 ตัวขาวแม่นี่ก็ 15,500 ครับ ไปไปไปลูกไป ไปย่างไปไป ย่างไปทั้งหมดไปเพิ่นเมืองกันไป นี่ครับสำหรับตัวผู้นี่คิด 13,500 ครับ นี่ครับ เป็นงัวลูกผสมบรามันนะครับพี่น้อง ทุนน้อยๆครับไปเลี้ยงไว้ครับ น้ำล้างดีหนังดีครับ ตัวนี้ 16,500 นะครับ ตัวขาวแม่ขาวนี่มัน งัวส้นขวบเลยครับ 11 12 เดือนครับ เชียงครับ ส่วน3ตัวนี้ไล่ละ 15,500 ครับ นี่ครับ ตัวผู้ 13,500 นะครับ สำหรับพิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 นี่ครับ หายากครับงัวน้อยครับมันแพงครับ เพิ่นบ่อยากแยกให้ครับ อันนี้ได้สิทธิพิเศษของประจำคอกครับ เพราะว่าซื้อขายกันมาหลายปีเพิ่นก็เลยแยกงัวน้อยให้ครับ ต้องซื้อเหมาซื้อยกหมดครับมื้อนี้ผมยกมา10ตัวครับ โดยสายๆสิท้ายแม่ท้องให้มึงครับรอตรวจท้องอยู่ครับ นะครับพี่น้องเกษตรกรอยากยงเหมือนกันเลยครับเปิดราคา75,000ครับไปเลี้ยงไปคุ้นไว้ครับ นี่ครับสมราคาแน่นอนครับ ตัวแม่ซี่ตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับ 75,000ยกหมดนี่ครับ ถ้าแยกกะสามตัวนี้ไล่ละ15,000ครับ ตัว 15,500โทษนะครับพี่น้องสามตัวนี้ตัวละ15,500ตัวผู้13,500ตัวแม่ขาวนี่16,500ครับ ย้ำอีกที่หนึ่งครับพิกัดกับตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 ถ้าบ่สะดวกมาดูโดยตัวเองวิดีโอคอลมาก็ได้ครับทักเฟซบุ๊กของงัวมูลนี่แม่สี Uc พระโคซิ่งละเอียดมากครับเป็นตัวหนังสือภาษาไทยทั้งหมดด้วยครับทัก message มาเพิ่มเพื่อนได้ครับหรือกดติดตามทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101ได้ครับ นี่ครับไม่มีวัวมาลงเกือบทุกมือครับอาทิตย์ละ 3-4 มือครับ เป็น วัวสำหรับคนทุนหน่อยครับ ทุนหน่อยสายพัฒนาครับเป็นงัวลูกผสมบรามัน